อันนี้คณะมิตรประชาของเราได้พา ชาวคณะมิตรประชามาถ่ายรูปแก่งกระเบลนะคะ มาชมความสวยงามของแก่งกระเบลกันค่ะ
ขอให้วิ่งมาเนี่ยนะไอ้แป้ง
<laughs> ค่ะ จะมาดักค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเอาพญานาคเนี่ยนะ
ค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
โอเค
อันนี้เราก็จะพา
อ้าวพญานาคอ้าวพญานาคเอาพญานาคพญานาคเอา
ภาพไปชวน
เขาไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้กำลัง คณะมิตรประชากำลังพาเพื่อนๆสายบุญ มาชมแก่งกระเบลกันค่ะ แก่งอะไรเนี่ย แก่งกระเบา
แก่งกระเบาเออแก่งกระเบา